ปาไม่ไมเล่นกท่างเลยเออฝนเนี้ยเนียนฝนเลยเ่ยเมื่นาะมัลาทีนี้เด้อเม่อนได้เมนาราจะไปทังดมันนมันเดมื่เมมนสุดนี่ันิ่สันเลยข่นหมด ว้นี่ขี่ไ่ทั่วเป็นในมอญปุ่นขีไ่ทั่วปุ่นไปจับอยู่ป่าโว้ยจับอยู่กบมาเริ่มพ่น้อกกินกุป่าออ้ปลาดิ๊พี่น้องปลาดิ๊ปลาดิ๊บเจบ้า

โมเป็นโเป็นมันอยากตายกกหนวมาเรื่อกรรมมาเรื่องมากรมาสิาล้วจะท มนปนนเปี่ยผสมีมะนาวรัดีมันด้วยแโอเแต่แ้างบนเวลาพอกินหน่อยล่ะไม่ช่ว่าดังกวาา จช่บ่ไม่ใช่แฮมจะเฮ็ดให้กินอยู่บ่ฮะกันจะให้เราเฮ็ดกินน่นให้ให้เป็ดนี่เป็นพ่อใหญ่เจ้าให้เป็ดเอาะไม่ใญ่เจ้าเป็ดเสียไห้กินเนาะเป็ดเนาะเอาว่าไม่ใช่แฮมเป็ดจะมักแล้วบ่มักบ่ไม่ใช่แฮมมักบ่หักเดิมไม่ใช่แฮมบ่เบิ้งบ่นเเป็ย อันได้เป็ดท่านขัาได้ป่าเอาจานพักันออกเป็ดมึงยับขอไปแน่ฮะขุนเอาไปไหว้ขังงุ่มกระซ่ามันไหว้ฮะไม่ได้ใช่เดี๋ยวไปก่อนอาเอาใส่ยังมาใส่เออยับข้ามายับข้ามา้ัดากินไหวๆได้ว่าท่านหมกผืมได้เปด มอนี่ก็นเนี่มึงเลยมันขีดไม่ทูบเป็นเนี่ยโอ้ยลูกกัมหัวหัวหัว เม้อพ <m> ักก be okay. like cool. ินบางนะบูเบียร์กันว่าูอยู่ไดูไปดูว้าวเหอหนมันมันไปอไปตัดเอหมก็พอมาด็เด็มึงตอน่มึนนนอนอนพอมันหนมางย ไปเมงไานเมืองอะเมืองไปเมืองเหนือ่นอะวอออกเกอย่เ้อลรใช้ร้เป็ดพัดมันไปวงนึงเนี่ยปรจานเร็จแล้ว Đây tôi sạp của mương năng Một cái nó không phải Cảm ơn các bạn đã theo dõi cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn มันอะนี่เลยมันทีมันฝาไปใช่ไหมมันบวแบเนาะกี่ขุยขนาดด้วยเอาสายสาใส่ลูกตีเว้อืมไปมแงอืมสมัยมากขึ้นนี่สนสายสขึ้นมาเลยือฝาองนัแงแงยางดังอือาสายสา้นมทขึนมาลยบแงกบผสมกีาแล้วีกโมหไปไวมอนบักลา ดีอะหล่าไก่ไกักเกียเ้วเกียร์เนี่ยก็ยังให้จอดนั่นแหละปนห้อยขาเบีร์จอดให้จอดได้เป็ดตับซ้หันวะหันเน่เยี่ดเียดกษา ว่นี่แนบด้วยขี่มีแม,ม,ม่ทูว่เป็นว่านี่ออก,กลกัเอ้ยออาบังขี่บ่เปลี่ยนก็แนมขี่บ่เปลี่ยนก็แนมเึ้ไม่ไกินยว่นั้นมันก็ได้มึงหดทหารมึง <laughs> กินเพอถือหานเขาบุญบังหรืมหอมัมึงตายหรือมึง นี่ไขว่แมนน่นเพราะกลนะัวมันเป็นยมยมเนาะอ๋อยองเป็ดเหรอขีดไรไรรดเป็ดขีดไรไรรดเป็ดสีน้ำดำลงมาโดนอะไรนะโดดซิบกีด เส็จนล้นน,นี่สม้มจะได้กินมือดาม,มันสิสุกผมอยาไปน้ำพรหม นอนใหม่ตัววิราชิไปก็เมียมันไวไฟบนหนอง,งองเนียบนแท้นยานบนแ่นยานเบียบบนหนอง,งนะบ,<อ>บนบโดชา,ยยา,ยยานรักษาต้องสาม าเฮ็ดแบบบอเฮ็ดแบบเฮ็ดแบบบอเฮ็ดแจวแจวในหม้อเลยเฮ็ดแจวในหม้อเลยหลวงเลยสบายไปจมดนหลังถอยไล่เอาไปเนาะมาได้ไปเนาะกินกินเชฟช้อนไปเนาะ พอสูงหอกยังปุดปวดปวดมมันยังมันมันยังมันเดือด่น้องกินเบงขีบมาแม่เส็นหนึ่งมาเสียปลาเกเลยกินนี่ที่ป่านเรีบเรียบเียบสิ มีตาเล้มอไมอใส่มาทุกโมเป็นม้วนหนอร้านนี้เนี่ยใต้มันกิ่น้ไพร้อมเปลี่ยนซอเฟตใหม่บ่ สกิวว่ากำคนแดงหมูในท้ายมันคือกํากเมียงวะถึงกำกระลำบอบ,บ,อบกำเมียงนองเขียนอาหูการ์ตูนเขียนโยบ,บ,บกไ<า>ก่ฮะมบกไก่มันคือเขียนสื่อพร้อมใส่สันว์มันก็บอสือ่อมันเองมันขายกันแน้ใส่สืส่อเดียวกันกำกับไก่หม้อนั้นหม้อดำบอหน่อง ซื้อดำบ่หมอนกันนะนะเพราะงนเดี๋ยวนี้ซื้อบัตรซื้ออีดียนี่ซื้อของเย็นเ่ยซื้อมันจะจึงไงเขาบนสัางซื้อมันดำหรอกเขาเขาเอมันสได้ซื้อนั่นเลยซื้อดำนะเจ้าของเป็ แต่ว่าคำเดียวก็กินแล้วัีงแต่เด้ไหนป้าเอาไปใช่คลายมึงเว้นเอามาให้กินไ,ไหปไปไนป้าโอ้ยไปไหนมองไหนป้าพอผีโตจำผีไปคลายกับตะจอยเพล่นตะจอยที่มันขายแม่มันจมหายอยู่หายจะไหนป้าอะไรนายก็บอกเรวาว่ขายนะขายนะมันวะ ขายในไร้ปันใดโอ้แล้ววกก่าไรเง้ยทพอกค่อ่ะขายสองแสนอือโอ้ป่าไม่ตัวแบบไงปะพรปะหนังมาเห็ดแนงแจ่มต่อขายเ็นสองแนอองสงแนแล้วกับอือกินกับอยากสองแสนป้าเนี่ยเยอะเยอะกินกับอยากสองแสนอือม,มันก็นยืมไปดิอือ เปลือกมูจักเปลี่ยนที่เอาลงเือกที่คมลงในหานเชนนะจ้องหน้าตักลง เมีเขาเลยพเขาไปอยู่เ๋้ากูมาเสียนึกูก็เลยหลูดพูนิ่งว่ะเสียว่ะมาได้กว่าได้แต่หลุดก้สายเนาะ บอนบ่อยมาจิมาาอเดงขึ้นมามานี่บอนพรอ่อยมานี่ยกนจิบบมา พอมันปล่อยมาเข้าล้วก็บวมหมาไดยหน่อยแนวมันหยาดเนาะจะได้เย็ยนหน่อ่ะขี่พักกันใช่รถไปเลยเรารถพอดีแห้ะพักค่ะนันเบิร์ตหรอนะมันกลุ่มขาเนาะ